เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำท่วม โอ้ย แล้วฉันจะกลับบ้านยังไงเนี่ย เอ๊ะ แล้วตรงนี้มันคืออะไร เขาให้สร้างเรือ น่าสนใจ เขาให้สร้างเรือแน่เลย ไอเราก็เป็นแบบกำนัน ทำอะไรกับเขาไม่เป็นหรอก ก็กำนันน่ะเนาะ ไม่ใช่ช่างซ่อมเรือ จึ๊บ ฉันทำอย่างนี้แล้วกัน เราอาจจะผ่านไปได้ แล้วก็หาที่นั่ง ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อ นี่เป็นทางตรง ทางนี้เป็นทางตรง โอเค ตรงนี้ ลำบากลำบนคือคนอย่างฉัน เฮ้ย ฉันไม่มีตังค์สร้างเรือกับเขาหรอก นะ มา พร้อมละ อุ้ย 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 จะผ่านไปให้ได้ เฮ้ย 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 เอ๊ะ หวัดดีเพื่อน เฮ้ย อ๋อ เอ๊ะ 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 เพื่อน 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 เราเริ่มเดาถูกทางแล้ว โอเค ชีวิตนะชีวิต เอาไปไหนอีกเนี่ย ไปกับฉันไหมเพื่อน เพื่อนเราขอไปด้วยได้ไหม เพื่อน เราขอไปด้วยได้ไหม อึ๊บ ลองไปคุยกับเพื่อนดู อึ๊บ อึ๊บ เพื่อนเราขอไปด้วยได้ไหม เพื่อน เราไม่มีที่ไปแล้ว เราขอนั่งนะ เพื่อนสร้างเรือตามใจชอบเลย แต่อย่าสร้างเหมือนเรานะ เราไม่มีที่ไปแล้ว เพื่อนก็ช่วยฝากดูแลเราด้วยนะ เรานั่งหลังให้ก็ได้ เราไม่ว่ากัน ไปเลยเพื่อน โห เรือสั่นมาก เฮ้ย เฮ้ย มีเรืออื่นมาชน เรือหรือรถวะเนี่ย รถเมล์โรงเรียนมะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เราจะบอกคุณกันจอมพลัง บายเพื่อน ทำไมเพื่อนตัวดุกๆอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเราขับแทนให้ก็ได้ อ้า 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 ลา ลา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  เฮ้อ สุ่มก็เคย ไม่เคยสุ่มได้ของดีเหมือนเขา ชีวิตนะชีวิต แป๊บนึง โอเค เราจะพยายามทำเรือแบบนี้ แล้วก็จึ๊บ โอเค แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็นั่ง เราจะนั่งแบบอย่างนี้แล้วกัน โอเค ไป เรามาลองดูกันเลย จึ๊บ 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 โอเค ลุยให้สุด ไป เราไม่ง้อเพื่อนหรอก เอ้ย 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 เรือของผมจะอยู่รอดไปถึงถิ่นสุดท้ายหรือเปล่า เรามาดูกันต่อไป แต่ตรงนี้คืออะไรน่ะ อ๋อ มันไม่มีประโยชน์ หลบหลีก หลบหลีก ซุบ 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 อุ้ย เออ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห เรือเราแหว่งละ เอ้า เออ เออ ชีวิตนะชีวิต โอเค เราจะไปทางนี้แล้วกัน ปลอดภัย เอ๊ะ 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 เอ้ยเนาะ ตรงไปได้เลยไหมเนี่ย ว้า ว้า เออ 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 แล้วเมื่อไหร่เราจะผ่านแบบจุดนี้ไปได้เนี่ยฮะ ต้องมีบุญวาสนาผู้ใดหนอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใครหนอ เออ ลองอย่างนี้ดู น่าสนใจ เป็นแบบนี้เป็นแบบแหวกแนว ตอนนี้ไม่สนละ ว่าใครจะว่ายังไง แต่เราทำอย่างนี้อะ นี่ไม่เหมือนใครเลยนี่ แล้วเราก็เอานี่สมบัติทอง เอามาไว้ข้างหน้า นี่ คลังสมบัติทอง แล้วก็เอาหัวคลังสมบัติทอง นี่เป็นแบบแนวป้องกัน คิดดีแล้วปะเนี่ย เราต้อง นี่มันจะมีหัวมุม นี่ อันไหนมีเราใช้หมด นะจ๊ะ โอเค ไป ตอนนี้เราต้องผ่านให้ได้แล้วไหม ต้องเข้าหรอก มา อุ๊ย อุ๊ย ตอนนี้มีสิทธิ์ไหมคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะ เปิดคลังสมบัติทองไว้เลย พยายามป้องกันเอาไว้ คลังสมบัติทองก็มีประโยชน์เหมือนกัน โห เพื่อนเขาจะสร้างเรือไททานิกหรือไงนะ โอ้ย เออ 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 มา เราห้ามให้เรือเราชนอะไรทั้งสิ้น จึ๊บจึ๊บ โอเค โอเค ไปต่อ อ้าว เออ โอ้ เจ็บหนัก โอ้ มา โอ้ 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 เออ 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 มา เราใช้เพื่อนเนี่ยแหละ นั่งด้วยเพื่อน เพื่อนเล่นอะไรเนี่ย แป๊บนึงเพื่อน นายอย่าเพิ่งเริ่ม เราคิดว่าต้องมีสองอัน แล้วให้มีแบบคลังสมบัติทองด้วย เอามาทำไมไม่รู้แต่เอามาก่อน นี่ จึ๊บ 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 อันไหนมีก็เอาหมด อันไหนใช้ประโยชน์ได้ก็เอาเพื่อนนะ เพื่อนรอเลย มันจะแบบจึ้งอะ ถึงแม้มันจะมีของแค่นี้ แต่ไป ลา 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 เปิดคลังสมบัติ อัพ อะ ฮะ อะ อะ ไม่ คลังสมบัติทอง ทำไมใจร้าย ก็จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>